สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะพาทุกท่านไปดูการสร้างทาง ถนนหลวงหมายเลข 222 นะครับ พังโคนจังหวัดสกลนครถึงจังหวัดบึงกาฬนะครับ การสร้างทางในเส้นนี้จะมีการสร้างสะพานและชุมชน ในเขตจังหวัดสกลนครนะครับ และช่วง ที่ 2 จะเป็นช่วงที่อำเภอพรเจริญและอำเภอ ศรีวิไลในเขต จังหวัดบึงกาฬครับ รายละเอียดเป็นยังไงเราไปติดตามชมได้เลยครับ
ที่เราเห็นอยู่ขณะนี้ก็กำลังเบิก สองข้างทางนะครับ กำลังเบิก กุยดินข้างทาง หรือดินเดิมที่มันเป็นขี้เลนหรือเป็น สวะ ต้นไม้อะไรพวกนั้นนะครับทำความสะอาดร่องดินที่เราจะถมคืนใหม่ นะครับ ระยะทางเราก็ดูไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เขตอำเภอพรเจริญนะครับ เพราะว่าเส้นทางเส้นนี้ตามเราดูในแผนที่ครับ พังโคนบึงกาฬก็เป็นทางที่ตรงกับ สะพานมิตรภาพ แห่งที่ 5 ของ ประเทศไทยนะครับ ซึ่ง ก่อสร้างระหว่างบึงกาฬกับ ปากซันนะครับ แขวงบริคอมไซ ซึ่งเริ่ม ดำเนินการก่อสร้างแล้วถ้าเสร็จ เส้นนี้ก็จะเป็นเส้นยุทธศาสตร์ในการขนส่งการท่องเที่ยว ซึ่งตรง เข้ามาสู่ประเทศไทยเลยนะครับ สะดวกสบายเส้นนี้ อันนี้ก็เข้าตัวอำเภอพรเจริญนะครับ เราติดตามไปต่อข้างหน้าว่ามีโครงการต่อไปหรือไม่นะครับ อันนี้ก็เป็นการขยายช่องจราจรเป็น4 เลนอีกช่วงหนึ่งนะครับ ที่เราผ่านมาก็เห็นเป็นช่วงหนึ่ง ช่วงนี้ที่อยู่ข้างหน้าก็เป็นการก่อสร้างสะพาน คือ ทางเส้นนี้ดูแล้วนี่จะเป็นการขยาย ช่องจราจรช่วงที่เป็นสะพานนะครับ แล้วก็เป็นเขตชุมชน ซึ่งการก่อสร้างก็จะเป็นช่วงๆนะครับ แล้วก็ช่วงที่2นี้เราก็ดูไปอีกทีนะครับ ว่ามีความยาว มากน้อยแค่ไหนนะครับ ระยะทางดูแล้วประมาณสัก3 กิโลเมตรจะได้ ระยะทางการก่อสร้างเมื่อกี้นี้นะครับที่เราพูดไม่จบ บริเวณตรงนี้ สิ้นสุดโครงการก็คือ มาถึงตัวอำเภอ ศรีวิไลนะครับ ซึ่งขณะนี้เราก็อยู่ในตัวอำเภอ ศรีวิไลนะครับอำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬ แล้วก็ยังมีขยายต่ออีกครับ ข้างหน้า ที่แรกนึกว่าโครงการนี้สิ้นสุดแล้ว เรามองไปไกลๆก็จะเห็นป้าย ก่อสร้างอยู่ครับ ซึ่งแอดมินมาวันนี้ก็ถือว่าใหม่นะครับใหม่สำหรับ ท่านผู้ชมที่เข้ามาดูในคลิปนะครับ วันนี้เราก็มาติดตาม โครงการก่อสร้างทางหลวง ในเขตจังหวัดบึงกาฬนะครับ มาถึงอำเภอศรีวิไลแล้วครับเขตก่อสร้างทาง222มันก็จะมีไปต่อนะครับที่เราเห็นอยู่ข้างหน้าก็คงจะเป็นการก่อสร้าง4เลนต่อเนื่อง นะครับ บรรยากาศสองข้างทาง ช่วงอำเภอศรีวิไลนะครับที่เราผ่านมา และขณะนี้ก็ยังอยู่พื้นที่อำเภอศรีวิไล สองข้างทางที่เราเห็นก็จะเป็นทุ่งนา สลับกับสวนยางนะครับ งานก็ ที่เราเห็นผ่านมาก็ คือถนนคันดินขยายช่องทาง จาก สองช่องจราจรเป็น4ช่องจราจรนะครับ สองข้างทางก็จะเป็นการถมคันดิน เพิ่มขึ้นมานะครับถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ในการก่อสร้างภาพรวมก็อยู่ที่ประมาณ 20% นะครับ คงจะเป็นการก่อสร้างช่วงยาวนะครับ ที่เราเสนอคลิปไปทุกคลิปนะครับ ท่านผู้ชม แต่เราก็เป็นแค่สื่อกลาง มาดูความ ก้าวหน้าหรือว่าความคืบหน้าในการก่อสร้างถนนเส้นต่างๆ เพื่อให้ประชาชนที่เข้ามาชมได้ทราบว่า เส้นทางหลวงแต่ละเส้นทางมีความ พัฒนาก้าวหน้าไปแค่ไหน หรือคนพื้นที่จะได้ทราบว่าพื้นที่ บ้านของตนเองก็มีการเปลี่ยนแปลง นะครับ หรือประชาชนที่ใช้เส้นทางจะได้ทราบว่า เส้นทางที่เราจะเดินทางไปนั้นมันมีการก่อสร้าง เราประชาชนจะได้เตรียมตัวเปลี่ยนเส้นทางหรือ ปรับสภาพ เตรียมเวลาในการเดินทาง นะครับ
ที่เราเห็นอยู่ขณะนี้ก็คือถนนที่เขาสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ในถนนเส้นนี้ คือทางหลวง 222 นะครับ พังโคน มาสิ้นสุดที่ ตัวเมืองบึงกาฬนะครับ เราเสนอมาตั้งแต่ต้นโดยภาพรวมนะครับ การสร้างทางก็จะเป็นช่วงๆในช่วงจังหวัดสกลนคร และก็มาเป็น2ช่วง อยู่ที่ จังหวัดบึงกาฬคือช่วงอำเภอพรเจริญ แล้วก็มาเป็นช่วงที่2ที่อำเภอศรีวิไลที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ การสิ้นสุดก็จะมาตรงอำเภอเมืองพอดี สำหรับคลิปนี้สุดท้ายแล้วนะครับ ขอจบ เพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่กันด้วยนะครับหวังว่าคลิปดีๆต่อไปจะได้มาเสนอท่านอีกนะครับ ขอบคุณครับ